สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะพาพี่น้องนะคะ มาหาปลากันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันลดลงเยอะมากแล้วนะคะเนาะ ก็เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้คือมากันแบบ 10 กว่าคนนะคะ ญาติพี่น้องทั้งนั้นเลย โอ้โห แบบตอนนี้คือเรากำลังดูอันนี้อยู่นะคะ เปลี่ยนทิศทางน้ำเนาะ ซึ่ง อุ้ย <laughs> คือวันนี้คือบอกว่าคืออากาศมันหนาวมากนะคะเนาะ แต่ก็มาหาปลากัน เดี๋ยวเราไปช่วยเขาอันนี้ก่อนนะคะ เปลี่ยนทิศทางน้ำกันก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เราจะจับปลาฝั่งนู้นนะคะเนาะ ฝั่งนี้คือเราจะเปลี่ยนทิศทางน้ำไปนะคะเนาะ คุณแม่ก็คือจะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ภูมิปัญญาดั้งเดิมในการหาปูหาปลาในวันนี้นะคะเนาะ นี่เลยก็จะ วันนี้เลยก็จะพาพี่น้องมากันหมดเลยนะคะ คนเนี้ยก็จะค่อนข้างที่แบบเยอะมากนะคะ เราเปลี่ยนทิศทางน้ำก็คือน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะอันนี้นะคะเนาะ แห้งยากอยู่นิดนึงนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะว่าคือน้ำเนี่ยมันไหลมาฝั่งเนี้ยจะค่อนข้างเยอะนะคะเนาะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนทิศทางน้ำไปให้มันอยู่ฝั่งนู้นไปให้หมดเลยนะคะ อันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็น่าจะแห้งแล้วนะคะเนาะ เพราะว่าเรากั้นที่กั้นน่ะนะ มันจะเป็นแบบกั้นแบบเป็นสองชั้นนะคะเนาะ เพื่อให้เสน่ห์ที่ผ้าละลายตรงเนี้ย เขาก็จะใช้ปิดน้ำให้มันไปฝั่งนู้นหมดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะมีปลาอยู่ในที่นี่หรือเปล่านะคะเนาะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะคะเนาะ หาปลากั้นน้ำจับปลาอย่างเนี้ยสนุกค่ะ มันจะเหนื่อยตรงที่ตรงเนี้ยแหละนะคะ ต้องใช้แรงเยอะหน่อย แล้วก็ถ้าผ่านจากตรงนี้เสร็จแล้วก็อันนี้แล้วนะคะเนาะ หายเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน ร่วมแรงร่วมใจคนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวก็เสร็จจ้า แห้งแน่นอนนะคะ แป๊บเดียวน้ำของเราแห้งแล้วนะทุกคน เหลือแค่นิดเดียวนะคะเนาะ จะแห้งแล้ว นี่เราเฝ้าข้างล่างเราก็จะได้ปลา โอ้โห ดูปลาค่ะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าปลาแกะนะคะ ดูสวยมากเลย นี่ มีปลาแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ โอ้โห ดูปลาสวยมาก อันนี้จับปลาได้มือเปล่านะคะ เนาะ เก่งมากเลย แสดงว่าที่นี่เนี่ยน่าจะมีปลาเยอะนะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราลุ้นอีกต่อไปอีกนะคะ นี่น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวไปจับปลากันค่ะ น้ำแห้งแล้วเราก็จะช่วยกันจับปลานะคะทุกคน นี่เลย อันนี้ก็คือจะเป็นข้างล่างนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนู่นเลย ก็คือช่วยกันหานะคะเนาะ นี่ โอ้โห ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราดูก่อน นี่เลยมันก็จะมีประมาณนี้นะคะเนาะ ปลาที่เราได้ก็คือจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะเนาะ ก็ อู้ ชุนี่ชุปะตัวนี้ อู้ ชุนี่หนูเต้าลาไปชุนี่ชุเอ๋นี่
นี่เขาเรียกว่าไอ้หลังดอกมาตัวเล็ก
ค่ะ โอ้โห ดู หาปูหาปลากัน จับปลากันนะคะ เลย เนี่ยปลาตัวใหญ่เลยอะ มันจะเป็นแต่ปลาทรายนะ ส่วนใหญ่แล้ว โอ้ ได้เลยปลาทรายนะคะ มันจะแอบอยู่ใต้ก้อนหินนี้ อื้อหือ สามตัวเลยอะ อยู่ด้วยกัน ข้างบนนะมีปลา เจอปลาหรือเปล่า เจอปลาอะไรบ้าง
เนี่ย เจอปลาเนี่ย เขาเรียกอะไรไม่รู้ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย
อ๋อ ไหนดูสิ อุ้ย ได้ปลาขาวด้วยเหรอ
ใช่
ข้างล่าง
เนี่ย เมื่อกี้จับได้สองตัวเลย ปลาขาว
ลงไปแต่ข้างล่างไม่ได้มา นี่มาดูข้างบน
แล้วก็มีปลาไซตัวใหญ่มาก ปลานี้แปลกสุดแล้ว ไม่เคยเห็น
ไม่ เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เรามาดูสวิงชั้นที่สองค่ะทุกคน ข้างล่างนะคะ เป็นยังไงคะเล่ เมื่อกี้หลานบอกว่าปลาเยอะ อ๋อ ได้ปลาอันนี้อยู่นะ เป็นปลาไซเหมือนกันนะคะเนาะ ไหนมีอีกไหม อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ปลาไซอยู่นี่ โอ้ ว้าว ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้รวมกันนะคะ แค่ปนๆ กันเฉยๆ นะคะเนาะ ก็พาเด็กๆ มาหาปูหาปลา ใช้ชีวิตบ้านๆ นะคะเนาะ ดั้งเดิม เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยใช้ชีวิตแบบนี้แน่นอนนะคะเนาะ ย้อนวัยกลับไปสมัยก่อนอย่างนั้นนะคะ เรามาดูปลาที่เราได้ในวันนี้นะคะทุกคน นี่เลย ก็ได้อยู่นะ อันนี้แค่ที่เดียวนะคะ แล้วก็จะมีปลาขาวแบบนี้นะคะเนาะ ปลาขาวอย่างเงี้ยอร่อยมาก แล้วก็มีปลาไซนี่ อุ้ย ปลานี่ก็ได้อยู่นะ โอ้โห ใช่ นี่ปลาแบบได้เยอะนะคะทุกคน ได้แบบหนึ่งมื้ออยู่นะคะ แล้วก็ต้องรวมกับผักกูดอะไรอย่างเนี้ย มันจะต้องรวมๆ กันนะคะ ถ้าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะคะเนาะ มันก็จะไม่อร่อยไง ปลามันก็ต้องคู่กับผักกูดอยู่แล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักกูดแล้วก็จะไปทำเมนูกันนะคะ ดูซิว่าน้องฝนจะไปทำเมนูอะไรนะคะ วันนี้หาปลาสนุกมากๆ เลยค่ะ เป็นการผ่อนคลายด้วย แล้วก็คือเป็นการพักผ่อนนะคะเนาะ เวลาว่างเราก็ชวนกันมาหาปูหาปลากินแบบนี้นะคะเนาะ ทีนี้คือน้องฝนให้ชมบรรยากาศวิธีการหาปลาดั้งเดิมของชนเผ่าลาหูกันนะคะเนาะ ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย